ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกนะครับกับอีสานบ้านนอกครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กินกาแฟครับพักกินกาแฟ อันนี้เพิ่นปลูกกาแฟแล้วเพิ่น ผลิตเอง
เรียกคนไปทางนู้น
กาแฟ อันนี้พริกไทย นี่หมากกาแฟครับ เพิ่นปลูกเอง เอามาขายเอง
อันนั้น กินแล้วเดี๋ยวค่อยมาหยิบเอาก็ได้
ได้เนาะ
เดี๋ยวมามันแย่งอีก
เอา เอ็ดเย็นแก้ว
แม่สวัสดีค่ะ พี่พูดใส่ถุงไหม
ใส่ไหม
ใส่ค่ะเดี๋ยวเอาลาเต้
เอาไว้พูดเลยเพราะว่ามันจะคู่มือนึงพอดี
นี่ครับเม็ดกาแฟครับ
พูดเอาเหรอเสียงดังอยู่ใช่ไหมมาพวกเรามาเร็ววงกลมเร็ววงกลมวงกลม
อีสานบ้านนอกโคไม่ตาย
อะไร
เดี๋ยวสิพา
หรือว่าเราไปเอาตรงนู้นไปตรงนู้นไป
ตรงนี้ไม่อยาก
เอาไปเอาไป โอ้เสียใจนะจ๊ะ
อันนี้ก็เพิ่น พญาแลไพทน้อยเพิ่นก็สิเล่นกิจกรรมครับเพิ่นมีกิจกรรมมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดกิจกรรม เฮาเนี่ยตามเบิ่งครับ แล้วเพิ่นมีกิจกรรมอีหยัง เดี๋ยวค่อยกลับมาเอากาแฟนะครับ ไป เดี๋ยวเบิ่งจุดหมายกันแล้วเพิ่นที่เฮ็ดอีหยังเรียนอีหยัง เพิ่นก็สิปลูกกาแฟไว้ ข้างหลังเนาะเพิ่นสิมา ทำเป็นผลิตภัณฑ์เองครับ
นั่นไงทุ่งดอกกระเจียวนั่นไงแต่เอง
ในเพิ่นก็เฮ็ดสะพานไปครับ อันนี้คือบอก สะพานเพิ่นบอกคำเตือนพร้อมครับ ห้ามให้อายุ เกิน12ข้ามพะนะ
ถามไปแล้วบอกว่าทันแล้ว
นะครับ ข้างๆสองข้างนี่ก็จะเป็น ต้นกาแฟครับ อาราบิก้า หรือว่าพันธุ์หยังกับบ่ฮู้ครับบ่ได้ถามเจ้าของเพิ่น
อาราบิก้า
ครับอาราบิก้านะครับ อันนี้เขาก็มี นางแบบช่องมือนี่ครับ <laughs>
อุ้ยต้นไม้ต้นนี้สวยมาก
ทำไมต้นนี้สวยมาก
มาดูดิ
ถ้าผู้ใดย่านความสูงก็อย่าสิย่างเด้อครับ มันสิเป็นมืดหน้ามืด
มาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปมาเร็วทำกิจกรรมก่อนมันจะไม่ทันอาหาร
อันนี้ด็อกเตอร์ครับผม
สวัสดี
เจ้าของร้านพญาแลพญาน้อยครับผม
ร้านพญาแลพญาน้อยค่ะ
มื้อนี้พาลูกน้องมาเฮ็ดกิจกรรมครับ
แผนไทยสิริพัฒนพรตระกูลศรีค่ะ
ครับ
วันนี้ทำกิจกรรมนะคะทำกิจกรรม
เที่ยงนะจ๊ะบ่ายโมงนะไปทานอาหารเที่ยงนะจ๊ะ
พาน้องๆพาน้องๆ
เฟิร์สมานี่
สย
เฟิร์สมานี่มาขึ้นต้นไม้เร็ว
มานี่ฮะ
ค่ะอันน้องเฟิร์สไปต้องเอิญน้อง
โอ้มันป่วย
น้องเฟิร์สเมา
เดี๋ยวมารอกิน
อ่ะเร็วมาเร็วเอาเดินมาเร็วๆเนี่ยทั้งหลังน่ะเป็นยางน้ำมันเบิดเตี้ย เดินมาเดินมา
โอ้ยพวกนั้นมันยันตกสะพาน
อาจารย์ตกลงไป มันบ่เป็นเกียรติอาจารย์
เออบ่พิการกับอันนั้นมาโลดมาเร็วๆเอาเร็ว
เอาพี่มนต์
กว้างกว้าง
ถ่ายรูปไม่ค่อยหน่อย
น้องกวางน้องกวางมาดูให้หน่อยว่าใครทำผิดบ้างเร็วๆมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยมึงนี่ดู
อ่ะเริ่มแล้วเอาเพลงฮะเดินอ้อมนี่เด้อเดินอ้อมนี่เด้อ
ถ่ายแต่รูป
ย่านย่าน
อ่ะเริ่ม
ทำกิจกรรมก่อนปะ
ถ่ายทุกคน
เอาทำกิจกรรมก่อนแล้วค่อย
ใช่ทำกิจกรรมก่อนเร็ว
ทำอะไรยังไงบ้างครับยังไม่ได้
เอาเริ่ม
เดินเดินรอบต้นไม้เนาะเดี๋ยวจะมีเพลงขึ้นให้ พอดีอุปกรณ์เสียอุปกรณ์เสียต้องใช้ไม้สดนะคะ
โทรศัพท์อาจารย์น่ะนะเปิดอ่ะ
ไม่เอาร้องเอาเสียงเอามันไม่ได้เอาเร็วมาเร็ว
เพลง
พร้อมยังพร้อมยัง
เพลง
เฮ้ยมีเสียงคำรามแล้ว
เพลงดารับ
ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็งับงับงับลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็บีบบีบบีบลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุนลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็บีบบีบบีบ
กูไปเรื่องนี้แล้ว
เอาใหม่ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็บีบบีบ
งับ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 
เออ เออเย็บเย็บเย็บไปแบบ
ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุน
แล้วโบค่อยกลับดูแล้วก็ว่าคนไหนไม่ทำ มันครบคู่ไง
ควบคู่มันต้อง
มันต้องเอาคนไปเพิ่มคนนึง
เข้าไปกวาง
ไม่ เดี๋ยวต้องมีคนถ่ายรูปคนนึง